สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของ Creatine นะครับ ซึ่งมันเป็นอาหารเสริมตัวหนึ่งที่นักกล้ามเนี่ยก็จะชอบกินกัน แล้วก็เราออกกำลังกายเราก็จะกินกันนะครับ มันกินไปทำไม มันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนีวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ Creatine เนี่ยจริงๆมันเป็นสารอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะมีเยอะอยู่ในกล้ามเนื้อของเรานะครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ในกล้ามเนื้อ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอยู่ในสมองนะครับ มันจะอยู่ในบริเวณที่ ต้องการพลังงานเยอะๆนะครับ มันสำคัญอย่างไรนะครับ Creatine เนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวที่ช่วยในการสร้างพลังงานให้กับอวัยวะต่างๆที่มันไปอยู่นะครับ พลังงานที่ว่าของคนเนี่ยก็คือ ATP นะครับ หรือ adenosine triphosphate นะครับก็คือเป็นสารอะดีโนซีน และมีฟอสเฟต3ตัวเขาเรียกว่า triphosphate tri คือ 3 นั่นเองนะครับ เป็นอะดีโนซีนแล้วก็มีฟอสเฟต3ตัวนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวที่ให้พลังงานกับร่างกายนะครับ ทีนี้ไอสาร ATP เนี่ยเวลาที่เราใช้เนี่ยร่างกายเราใช้ยังไง เราจะตัดฟอสเฟตออกไปตัวหนึ่งมันก็ปล่อยพลังงานออกมาตัวหนึ่งตัดอีกตัวหนึ่งมันก็ปล่อยพลังงานออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้พอเราตัดออกไปหมดแล้วเนี่ยมันก็หมดพลังงานเราก็ต้องไปสร้างมันใหม่นะครับ แล้วไอ้ Creatine ตัวนี้แหละครับมันมีส่วนสำคัญตรงที่ Creatine เนี่ยมันจะไปจับกับตัวฟอสเฟตแล้วเอาฟอสเฟตเนี่ยไปให้ ไอ้ตัว ATP มันกลายไปเป็น ATP นะครับ มันจะมีคำว่า AMP ADP ATP นะครับขึ้นอยู่กับว่ามันมีฟอสเฟตอยู่บนนั้นกี่ตัวนะครับ AMP adenosine monophosphate mono แปลว่า1นะครับมีฟอสเฟตตัวหนึ่งนะครับแปลว่าอีก2ตัวมันโดนย่อยไปแล้วย่อยไปเป็นพลังงาน ADP adenosine diphosphate คือมีฟอสเฟต2ตัว di แปลว่า2นะครับแล้วสุดท้ายคือ ATP คือ adenosine triphosphate มี3ตัวนะครับย่อยไปตัวหนึ่งก็เหลือ2ย่อยไปอีกตัวหนึ่งก็เหลือ1นะครับ แล้ว Creatine เนี่ยมันเอาฟอสเฟตเนี่ยไปแปะเพื่อที่จะให้มันกลายไปเป็น ATP ใหม่มันจะได้มีพลังงานเพิ่มนะครับดังนั้น Creatine มีความสำคัญตรงนี้ในการที่จะเสริมสร้าง ATP นะครับผมยกตัวอย่างก็ได้ง่ายๆจะอาจจะเห็นภาพเพิ่มขึ้นว่ามันสำคัญขนาดไหนนะครับยกตัวอย่างในกล้ามเนื้อของคนเราเนี่ยนะครับ มัน ATP เนี่ย มันจะทำให้เราเกร็งกล้ามเนื้ออยู่ได้ไม่กี่วินาทีแล้วมันจะหมด เรามี ATP อยู่แค่นั้นแหละแล้วมันหมดไปเลยแล้วถามว่าเอ้ยแล้วทำไมเรายกน้ำหนักอยู่ได้แบบนานๆอย่างผมเกร็งเงี้ยเกร็งได้นานๆแล้วมัน ยกเลยหนักๆได้นานๆมันก็เป็นเพราะว่าสาร Creatine เนี่ยนะครับมันคอยไปเติม ให้กลายไปเป็นให้ร่างกายสังเคราะห์ ATP ขึ้นมาตรงกล้ามเนื้ออยู่ตลอดเวลานะครับมันก็เลยหมุนวนหมุนวนอย่างเงี้ยทำให้กล้ามเนื้อของเรามีพลังงานอยู่ตลอดเวลานะครับ นั่นหมายความว่าถ้าท่านได้ Creatine เพียงพอต่อร่างกายหรือได้เยอะๆเนี่ยพลังงานของกล้ามเนื้อของท่านก็จะเยอะตามไปด้วยนะฮะและที่สำคัญคือเมื่อกี้ผมบอกว่ามันอยู่ในสมองด้วยนะครับเอ๊ะสมองมี Creatine ทำไม สมองก็ต้องใช้พลังงานจริงไหมครับแล้วถ้าเราใช้พลังงานเยอะๆทำไมครับพลังงานหมดได้แล้วถ้าเรามี Creatine เยอะๆสมองเราก็มีพลังงานเยอะดังนั้นบางคนเขาคิดว่ามันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของสมาธิปัญญาแล้วก็ เรื่องของการโฟกัสกับอะไรมากๆสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นผลที่ชัดเจนเพราะว่าในงานวิจัยเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดในเรื่องนี้นะครับ ที่อื่นๆที่เป็นเซลล์ที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆก็จะมี Creatine อยู่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่น กล้ามเนื้อหัวใจนะครับหรือในอวัยวะเพศในรังไข่พวกนี้ก็จะมีนะมันจะมีพวกนี้มีพวกนี้อยู่เหมือนกันนะครับก็เราไปดูพวกนั้นแล้วกันแต่ว่ากิน Creatine เข้าไปเสริมมันจะช่วยอะไรกับเรื่องพวกนั้นหรือเปล่าก็ไม่ได้ช่วยนะครับเพราะตรงนี้เขามีวิจัยออกมาก็ไม่ได้ชัดเจนแต่ที่มันชัดเจนจริงๆก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับเรื่องของกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนหน่อยนะครับไม่แต่ถ้าคนที่บอกว่าเฮ้ยกินแล้วเอาไปป้องกันอัลไซเมอร์อย่างนี้อันนี้ไม่จริงแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่น่าจะช่วยอะไรได้ขนาดนั้นอัลไซเมอร์มันก็เกิดจากหลายๆสาเหตุด้วยกันนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ Creatine ไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับ กลับมาที่เรื่องของ Creatine ก่อน Creatine เนี่ยมันมาจากไหนนะครับ Creatine เนี่ยมันเป็นสารที่เรากินเข้าไปก็ได้หรือร่างกายเราสร้างขึ้นมาก็ได้เช่นกันนะครับกินเข้าไปกินยังไง อาหารทั่วๆไปของเราเนี่ยมันมี Creatine ปนอยู่แล้วนะครับครึ่งหนึ่งเราจะได้มาจากการกินอาหารแต่ว่าจะต้องเป็นอาหารที่มันมีความหลากหลายนะครับหลากหลายในตัวมันเอง Creatine ก็จะอยู่ในกล้ามเนื้อซะส่วนใหญ่ถ้าเรากินสัตว์อะไรที่มันมีกล้ามเนื้อเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้ Creatine ไปด้วยนะครับแต่ว่านอกเหนือจากนี้ Creatine มันก็อยู่ในพืชด้วยเหมือนกันถ้าเรากินพืชเข้าไปมันก็จะได้เหมือนกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือมันจะสร้างจากตับของเราเนี่ยแหละครับ Creatine ตัวนี้มันสร้างมาจากกรดอะมิโนนะครับ คือมันจะมีกรดอะมิโนไกลซีน มี L-arginine แล้วก็มีสารที่ต้องการอีกตัวหนึ่งคือ S-adenosyl methionine นะครับคือชื่อมันประหลาดไม่ต้องสนใจนะครับแต่ มันมีตัวหนึ่งที่ต้องสนใจก็คือ L-arginine เพราะว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินถ้าเป็นคนที่ชอบกินอาหารเสริมชอบเล่นกล้ามเนี่ยอาจจะเคยได้ยินว่ามันมีอาหารเสริม L-arginine นะครับก็ส่วนหนึ่งก็เอามาเสริมตรงนี้แหละครับเพื่อจะให้มันกลายไปเป็น Creatine แต่จริงๆไม่ได้มีความจำเป็นนะครับตัว L-arginine ผมก็ไม่กินนะครับผมรู้สึกว่าผมไปอ่านมาแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรถ้าจะกินก็กิน Creatine กินตรงๆไปเลยดีกว่านะครับกิน Creatine ตรงๆไปจะได้ผลดีกว่านะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่า Creatine มันช่วยในการสร้างพลังงานให้กับกล้ามเนื้อทำให้เราออกกำลังกายได้หนักขึ้นนะครับ แล้วหนักขึ้นมันดีหรือเปล่า มันดีอย่างนี้ครับคือถ้าเราสามารถที่จะออกกำลังกายได้มากขึ้นได้หนักมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเรามีการเจริญเติบโตได้มากขึ้นนะครับการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อเนี่ยมันเกิดขึ้นได้โดยการที่เราจะต้องทำให้เกิดการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะครับ บาดเจ็บในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าเราไปต่อยกล้ามเนื้อเราแล้วกล้ามเนื้อมันจะใหญ่ขึ้นนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่เกิดจากการใช้งานนะครับใช้งานของกล้ามเนื้อมากๆนะครับเวลาที่เราใช้งานมากๆเช่นสมมติตรงนี้ เราใช้งานกล้ามเนื้อมันจะมีการฉีกขาดนะครับฉีกขาดแบบนี้นะครับมันก็จะสร้าง ไฟเบอร์ไปเสริมทำให้มันโตขึ้นนะครับมันจะเสริมเสริมเสริมไปเรื่อยๆ แล้วจริงๆ Creatine เนี่ยมันมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งดีก็คือว่ามันจะสามารถส่งต่อพลังงานไปให้เซลล์ข้างๆได้มันไม่ให้อยู่ในที่เดียวนะ มันส่งไปให้ข้างๆได้เหมือนกันทำให้มันยิ่งโตขึ้นมาใหญ่นะครับ แล้ว Creatine ตัวนี้มันจะสามารถดึงน้ำไว้ในกล้าม อันนี้จะเป็นผลข้างเคียงอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆมันอาจจะเป็นผลดีก็ได้ก็คือว่าทำให้กล้ามเรามาดูฟูขึ้น ดูโตขึ้นนะครับ นั้นนอกเหนือจากการสร้างพลังงานให้กับกล้ามเนื้อแล้วนะครับ มันยังดึงน้ำเข้ามาไว้ที่กล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเรามาดูโตขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของ Creatine ที่เราจะใช้นะครับ ตรงนี้สำคัญ แล้ว Creatine มีข้อเสียไหม มีนะครับ มีเหมือนกัน คือถ้าเกิดคนไหนที่ไม่ได้อยากให้ตัวเองน้ำหนักขึ้นจากมีน้ำเข้ามาในร่างกายเนี่ย Creatine ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งมันดูดน้ำเข้ามาในร่างกายอยู่แล้วมันช่วยอะไรไม่ได้นะครับ คือน้ำที่ว่าเนี่ยจะไปอยู่ในกล้ามเนื้อนะครับ มันไม่ใช่น้ำไปอยู่ตามขาตามอะไรที่ทำให้ขาบวมอันนั้นคนละอย่างกันนะครับ ไม่ใช่เพราะ Creatine นะครับ ถ้าท่านขาบวมเนี่ยต้องไปหาอย่างอื่นนะครับ ไม่ใช่จากตัวนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นบางคนกินแล้วก็มีท้องอืดท้องเสียได้นะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเจออะไรนะฮะ ทีนี้เราถามว่าถ้าเราจะกิน Creatine กินเสริมเนี่ยกินยังไงนะหรือคนไหนที่มันมีโอกาสขาด Creatine ได้บ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกไป Creatine เนี่ยมันเป็นส่วนประกอบสำคัญของกล้ามเนื้อ แล้วก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ในกล้ามเนื้อ ถ้าท่านเป็นคนที่กินแต่พืชอย่างเดียวนะครับเป็นวีแกนอย่างเงี้ยวีแกนเต็มตัวเลยกินแต่พืชอย่างเดียวนะ พวกเนี้ยท่านก็จะมี Creatine ในร่างกายที่ต่ำกว่าคนอื่นเขาเพื่อนนะครับ อาจจะตรงนี้แค่อาจจะนะครับ อาจจะมีผลส่งผลทำให้กล้ามเนื้อของท่านเนี่ยแข็งแรงสู้คนที่เป็นคนที่ทานเนื้อด้วยไม่ได้นะครับ สู้เขาไม่ได้ หรือว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันส่วนหนึ่งอยู่ในสมองด้วยนะครับ มันอาจจะทำให้ท่านมีปัญหาเรื่องสมองหรือเปล่า ตรงนี้บอกไม่ได้เพราะว่าในงานวิจัยมันไม่มีนะครับ ท่านอาจจะเป็นคนที่แข็งแรงสู้เขาไม่ได้ก็ได้แค่นั้นเองนะครับ ชัดๆคือเรื่องกล้ามเนื้อ ถ้าเป็นคนที่กินวีแกนเปล่าๆเลยเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยเท่ากับคนที่ไม่กินวีแกน เพราะว่าเรามีวิจัยมาแล้วว่าคนที่กินวีแกนเต็มๆเลยเนี่ยครับ Creatine จะต่ำกว่าในคนที่กินเนื้อด้วยนะฮะ ท่านอาจจะกินเสริมก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วกินเสริมกินเท่าไหร่นะครับ แค่ง่ายๆเลยนะ วันหนึ่งอ่ะกินประมาณสัก 5 กรัมนะครับ แต่มีคำว่าแต่ครับ ตอนแรกท่านจะต้องทำการ loading ก่อน loading คืออะไรนะครับ loading ก็คือการให้ Creatine เข้าไปเยอะๆ จนกระทั่งมันเต็มที่ซะก่อน แล้วมันถึงจะเริ่มออกฤทธิ์ โหลดยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะถ้าเป็นคนที่เล่นกล้ามอยู่แล้วอาจจะรู้นะครับ บางคนไม่ได้เล่นอาจจะไม่รู้นะครับ แล้วคนที่เริ่มกินใหม่ๆเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ แล้วกว่ามันจะได้ผลมันถ้าไม่ทำ loading มันได้ผลเหมือนกันนะครับ แต่มันช้าใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์ถึงเดือนกว่านะครับ ถึงจะเริ่มเห็นผลนะ แต่ถ้าท่านทำ loading มันจะเห็นผลเร็วมาก loading ทำยังไงนะครับ loading ก็คือการกิน Creatine วันละ 20 กรัมนะครับ 20 กรัมนะโดยแบ่งเป็น 3-4 มื้อนะครับคือถ้าแบ่งก็4มื้อก็ได้มื้อละ 5 ง่ายๆเลยครับ5เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอย่างเงี้ยนะครับทำอย่างเงี้ย7วัน นะนั่นก็คือการทำ loading นะครับแล้วพอผ่านไปครบ7วันปุ๊บท่านจะมี Creatine ในร่างกายเต็มเปี่ยมเลย แล้วหลังจากครบ7วันท่านก็กินแค่วันละ5กรัมพอ5กรัมทุกวันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับท่านก็ได้ทำการ loading แล้วก็จะได้ ATP ได้พลังงานในกล้ามเนื้ออย่างเต็มเปี่ยมแล้วก็กล้ามเนื้อมันจะดูป่องดูใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งเพราะว่าจากการที่มีน้ำเข้าไปสะสมนะครับ เรื่องกล้ามเนื้อป่องไม่ใช่เพราะน้ำสะสมอย่างเดียวนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยกิน Creatine เข้าไปแล้วมันกล้ามใหญ่เพราะว่าบวมน้ำหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ คือมันมีสาเหตุอื่นๆคือตัวกล้ามของเราที่เป็นตัวไฟเบอร์ตัวเขาเรียกว่าเป็น myofibril นะครับมันจะใหญ่ขึ้นด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะครับอันที่2คือมันแน่นอนต้องเกิดจากการออกกำลังกายอันที่3ก็อาจจะเป็น Creatine นะครับแล้วอันที่4ก็คือสิ่งที่บางคนไม่ทำคือคาร์โบไฮเดรต ถ้าเป็นลัทธิที่บอกว่าโอ้เราไม่กินคาร์โบไฮเดรตไม่กินแป้งจะต้องงดแป้งจะต้องกินแต่ไขมันอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับพวกเนี้ยเสียประโยชน์นะครับกล้ามเขาจะลีบๆเพราะว่าในกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งซึ่งชื่อว่าไกลโคเจนนะครับไกลโคเจนก็คือพวกแป้งพวกคาร์โบไฮเดรตนี่แหละที่เรากินเข้าไปมันจะเข้าไปอยู่ที่กล้ามเนื้อแล้วคาร์โบไฮเดรตที่มาจากไกลโคเจนเนี่ยมันจะปล่อยพลังงาน ATP ให้รวดเร็วมากเลยนะครับดังนั้นมันจะมีความจำเป็นมากๆสำหรับคนที่ออกกำลังกายเยอะๆนะครับ ถ้าเกิดคนที่กินคีโตเต็มๆเนี่ยแล้วไปออกกำลังกายเนี่ยท่านจะพบว่าเขาอาจจะออกกำลังกายแบบระยะยาวได้ดีกว่าก็คือมันปล่อยพลังงานออกมาได้ช้าๆจากไขมันอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าต้องการออกกำลังกายแบบหนักๆเลยเช่นทำ HIIT exercise นะครับไปวิ่ง sprint นะครับไปยกน้ำหนักพวกนี้จะไม่มีแรงละนะครับแรงเขาจะน้อยกว่าเพราะว่ากว่าคีโตนหรือว่ากว่าไขมันจะปล่อยคีโตนคีโตนเอาไปใช้เป็นพลังงานมันช้ากว่าจากการที่สลายไกลโคเจนแล้วให้พลังงานซึ่งมันเร็วกว่าแบบ ไกลโคเจนปุ๊บทันทีเลย หรือบางคนกินก่อนไปออกกำลังกายก็จะกินพวกข้าวโอ๊ตกินอะไรที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรตดูดซึมเข้าไปได้เลยพวกนั้นใช้พลังงานได้เลยเดี๋ยวนั้นเลยนะครับแรงท่านก็จะเยอะนะฮะงั้น ไกลโคเจนมาจากคาร์โบไฮเดรตมันทำให้กล้ามเนื้อฟูได้เหมือนกันไม่ใช่เป็นเพราะว่าน้ำอยู่ในกล้ามอย่างเดียวอย่างที่ Creatine บอกนะครับโอเคทีนี้ Creatine ต้องกินไปนานเท่าไหร่นะครับกินไปนานแล้วมีปัญหาอะไรไหมคำตอบก็คือกินไปนานก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับมีปัญหาเรื่องเดียวคือเสียตังค์นะครับท่านจะเสียตังค์หรือเปล่านะแล้วถ้าท่านหยุดกินสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Creatine มันก็จะตกลงมาเหมือนเดิมนะแล้วมันก็ อาจจะทำให้ท่านไม่มีน้ำสะสมในกล้ามนะครับ พลังงานของท่านก็อาจจะลดลงนิดหน่อยแต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะครับอันนี้แล้วแต่คนบางคนที่ตอบสนองต่อ Creatine ดีๆเนี่ยกินเข้าไป พอทำ loading เสร็จปุ๊บวันนั้น ไปยก weight โหทำไมยกได้แบบหนักกว่าวันอื่นๆเยอะเลยนะไอ้พวกนี้คือจะเป็นพวกที่ตอบสนองต่อ Creatine ดีมากนะจะมีพวกนี้อยู่บางคนบางคนก็ตอบสนองได้ไม่ค่อยดีนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าท่านจะกินก็ ลองทำ loading สักอาทิตย์หนึ่งก่อนแล้วก็กินไปสักเดือนหนึ่งดูซิว่ามันเป็นยังไงนะฮะถ้ากินสักเดือนหนึ่งแล้วเอ๊ะเห็นผลแบบชัดเจนมากเลยแล้วท่านอยากจะกินต่ออันนี้ตามสบายแล้วนะครับไม่ได้มีข้อห้ามอะไรแต่อย่างใดนะครับข้อเสียของ Creatine ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ฮะมีแค่เรื่องบางคนท้องอืดท้องเสียซึ่งก็ไม่ได้เป็นเยอะเท่าไหร่นะครับ Creatine มีอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำเวลาที่ท่านไปซื้อนะครับ ทั่วๆไปจะกินแค่วันละ5กรัมยกเว้นตอน loading เท่านั้นเองนะ มีข้อยกเว้นคือถ้าท่านตัวใหญ่มากๆเลยเช่นแบบเล่นกล้ามซะจนแบบหนัก90โล100โลคือ ในหัวผมนะครับคือคนไหนที่หนักเกิน90กิโลไปแล้วกล้ามโตๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องกิน10กรัมนะครับถึงจะพอนะถ้าต่ำกว่า90กิโลกรัมเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะฮะก็คือกินแค่5กรัมก็อยู่แล้วนะครับ พวกนี้ แล้วในวัยรุ่นที่อยากออกกำลังกายอยากไปยกเวทอะไรพวกนี้อยากเล่นกล้ามนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำมีอยู่แค่2อย่างถ้าท่านจะออกกำลังกายมากๆแล้วท่านจะต้องการอะไรเสริมมีแค่เวย์กับ ตัว Creatine เท่านั้นที่มันปลอดภัยนะครับ อย่างอื่นไม่มีอะไรปลอดภัยสักอย่างนะครับบางคนอยากบอกว่า ไปกิน SARM นะไปกิน anabolic steroid ไปฉีดสเตียรอยด์ไปอะไรพวกนี้พวกนั้นไม่มีตัวไหนที่มันปลอดภัยสักตัวเดียวนะครับบางคนบอกว่ากินแล้วไม่เป็นอะไรกินอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เป็นอะไร คือเราใช้ความรู้สึกในการบอกว่าไม่เป็นอะไรไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้เราจะต้องใช้การตรวจในร่างกายคือเจาะเลือดดูหลายๆอย่างแล้วก็ไม่ใช่เจาะเลือดดูค่าเดียวนะครับเจาะเลือดดูหลายๆค่านะครับเพราะว่ามันมีปัญหาได้นะในคนที่กินพวกนี้นะฮะนานๆก็จะมีปัญหาบางอย่างขึ้นมานะครับบางคนก็บอกว่าSARM มันกินแล้วปลอดภัยก็ไม่ขนาดนั้นนะครับผมว่าคนที่บอกว่าปลอดภัยเนี่ยไม่รู้ว่ารู้เรื่องฮอร์โมนทั้งระบบดีหรือเปล่าเลยว่ามันสามารถทำให้เกิดอะไรได้บ้างนะฮะพวกนี้น่าจะ จับไปเรียนให้มันชัดเจนไปเลยจะได้มารู้ว่าตกลงมันมีปัญหาอะไรกันแน่นะครับเพราะพวกนี้เวลาที่บอกตัวนี้มาปุ๊บหมอเข้าไปดูมันไม่ได้ยากอะไรนะครับเราดูเรารู้ว่าตกลงอันไหนอันตรายอันไหนไม่อันตรายนะครับ นั้นถ้าเป็นวัยรุ่นอยากจะเล่นกล้ามเล่นเวทนะอายุน้อยๆถ้าจะกินอะไรกินเวย์โปรตีนกับ Creatine พอแล้วครับหรือถ้าจริงๆไม่ต้องกินเลยก็ได้นะครับมันไม่ต้องเสียตังค์นะครับพวกนี้ยังไงกล้ามมันก็ขึ้นง่ายกว่าคนที่อายุเยอะอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นสรุปของ Creatine ทั้งหมดนะครับถ้าท่านจะกินก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันช่วยเรื่องของการเพิ่มพลังงานให้กับกล้ามเนื้อแล้วก็อาจจะไปช่วยเรื่องของสมาธิการโฟกัสต่างๆให้กับท่านได้มากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะทำให้มีการคั่งน้ำอยู่ในกล้ามเนื้อของท่านทำให้มันดูฟูมากขึ้นดูเต็มมากขึ้นนะครับถ้าจะกินในช่วงแรกแนะนำว่าให้ลองทำ loading ก่อน loading ก็คือการกิน20กรัมต่อวันโดยแบ่งเป็น 3-4 ครั้งต่อวันนะครับกินไปสักอาทิตย์หนึ่ง หลังจากครบอาทิตย์แล้วก็กิน 5 กรัมต่อเนื่องนะครับไปเรื่อยๆ แล้วดูที่เดือนหนึ่งว่ามันมีผลชัดเจนไหมถ้ามีอยากจะกินต่อกินนะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรเลยท่านจะหยุดกินก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องเสียตังค์นะครับถ้าท่านน้ำหนักเกิน 90 ก็แนะนำว่าอาจจะต้องใช้เป็น 10 กรัมต่อวันนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ